รับซื้อห้าบาทครุฑเฉียง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ รับซื้อห้าบาทครุฑเฉียงไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองและปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ใครที่มี เอฟ ซี ห้าประปารับซื้อแล้วก็ยังรับซื้อให้สองสภาพด้วยคือสภาพผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งาน สำหรับครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เอฟ ซี ฮะดูตามภาพนะฮะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละสิบห้าบาท ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละประมาณหกสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองผ่านการใช้งานประมาณเหรียญละ สิบสามถึงสิบสี่ บาทไม่ผ่านการใช้งานราวเหรียญละห้าสิบบาทนี่คือราคาเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงที่ช่องของปานั้นประกาศรับซื้อไปก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนส่ง